อันนี้วิดีโอ
ใช่แล้ว พูดได้แล้วนะ
เนี่ยภาษาอย่างเงี้ยทั้งนั้นเลยแล้วเราจะอ่านยังไงอะเนี่ย ภาษาเยอรมันทั้งนั้น
อันนี้คือ8น่าจะเป็น8ยูโรแล้วก็ เวลาเท่าไหร่อ่ะเขามีอยู่ไงจุด55 95 minute เนาะ 1.10 ยูโรก็30 minute ถ้าจะนะ คือเราก็ อะไรนะ คาดคะเนไปอ่ะ แต่จริงๆเราไม่รู้หรอก คุณเมื่อกี้เราถ่ายไปทีแล้วอยู่ๆหายไปอ่ะ เราก็งงว่าหายเพราะอะไร
ดูรถที่นี่เขาใช้อ่ะ
นี่เปอร์โยนะคุณ สวยงาม
นี่โวล์คสวาเกน
โอ้สวาเกนอย่าไปถ่ายของเขาไหมอ่ะ เดี๋ยวไปติดป้ายเขาไอ้ติดอะไรของเขามันไม่ดีไง
นี่เบนซ์ นี่โวล์คสวาเกน
ไม่อยากถ่าย รู้แต่ว่ารถเขามี
นี่อะไรเนี่ยยี่ห้ออะไรเนี่ย โอเปิล
น่าจะ
โอเปิล
นี่ไงบ้านไทยอ่ะ ของคุณ เนี่ยบ้านไทยอ่ะคุณลม ที่เราจะมาแวะไง ปรากฏว่า น้องชื่อ น้องตุมตามเนาะ แล้วก็มีสามีเป็นคนเยอรมันมีลูกเป็นคนเยอรมันด้วย เขากำลังตกแต่งอยู่เพื่อจะทำอยู่ละ บ้านไทยเนี่ย กำลังจะเปิดแต่ว่า เขาเรียกอะไรนะ เชฟ พ่อครัวเขาทำเรื่องขอไปแล้ว แต่ว่ายังไม่สำเร็จไงคุณดูนาฬิกา โมงหนึ่งนะตอนเนี้ย บ้านเป็นอย่างนี้ไง บ้านเมืองเขานะ นู่นดูคุณอารมณ์ก็ใส่เสื้อขาวเดินไปทางนู้นละ โทรศัพท์เรามันก็ไม่ค่อยดีนะคุณเพราะอะไรอ่ะ บางทีอ่ะเราซื้อเข้าเขตทีเราก็ซื้อซิมใหม่ทีหนึ่ง แล้วก็ซิมเก่าของที่เก่าอ่ะ สวิตอ่ะเราก็ยังไม่หมดหรอก เราจะใช้จ่ายเปลืองมากกับตรงเนี้ย มีโอกาสเราคงต้องซื้อ วิดีโอใหม่ทำใหม่ดีกว่า ไม่งั้นนะ เราก็จะใช้จ่ายตรงเนี้ยคือเสียน้อยเสียยากไง เสียมากก็ ไม่อยากจะเสีย แต่ก็ต้องเสียนะในที่สุดอะตรงนี้คือ information นะคุณตัว I เนี่ย นี่ก็เรียนรู้เองทั้งหมดเพราะว่า เราไม่ได้อยู่ในสายงานไง ก็ เนี่ย เดี๋ยวก็ เข้า station แล้วก็ซื้อ คุณลมอันนี้คือ information นะ ตรงเนี้ย แนะนำ แต่ว่าภาษาเขาเราก็ไม่รู้หรอกเนาะ ดูตรงนี้ดีกว่า เนี่ย ว่าเขามีอะไรมั่ง เราก็ไม่รู้หรอก ไป ตรงนี้น่าจะเป็นโรงแรมอะเฮีย เราไปที่อื่น ที่มันจะมีประโยชน์กับเราเพื่อ จะเดินทาง ต่อ ตรงนี้คุณดูดิ อะไรนะ Lindau เนี่ย เหมือนเป็น ที่ ชายทะเล แล้วก็มีเรือสำหรับนำเที่ยว มีประภาคารตรงกลางด้วยคุณเห็นปะ เมื่อวานนี้เรามาเดิน ปรากฏว่า มันเหนื่อย เราก็เลย นี่เขามีนาฬิกาทุกที่เลยนะ ดีจัง นี่เขาเลือกอะไรเนี่ย อันเฟิร์ด โนเบลพาซาถ้าเราอ่านแบบนี้นะ เราไม่รู้ว่าเราอ่านถูกหรือเปล่า เราไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับภาษาเยอรมันเลยอะ แล้วตรงเนี้ยคือเยอรมันใต้นะ เพราะว่า น่าจะใต้เพราะว่ามันติดกับสวิตอะเนาะ แต่ว่าเราคงจะไม่ได้ไปล่องเรือกับเขาหรอกเพราะว่า มันแพงไง มันทีละ100-200เหรียญ เอ้ย อะไรนะ ยูโรมันก็เยอะเกินไง เราก็ไม่ไหว เราก็เลยคงต้องอะไรนะ พาร์ทไปก่อนเนาะ โอเค อันนี้มันตอนเช้าคุณ7 โมง เราจะไปมิวนิกกันไง กำลังจะเดินทางไปหาซื้อ ตั๋ว แล้วก็จะเข้าไปที่สถานี รถไฟ เขาเปิดหรือยังเนาะ Bahnhof โอ้ อันนี้ใช่ใช่ไหมอ่ะ เราก็งงๆอยู่อ่ะ ว่าเป็นสถานีรถไฟหรือเปล่า เมื่อวานเราออกมาจากตรงนี้เนี่ย แต่เขาปิดอย่างเงี้ย Bahnhof แปลว่าอะไรเนาะ เหมือนแปลว่าสถานีหรือเปล่า เดาอีกแล้วว่าคุณ ยังไม่ได้เข้า Google Map Google เลยว่า แปลว่าอะไรอ่ะ เมื่อวานก็มาตรงเนี้ย คงโอ้ปิดจริงด้วยอ่ะคุณเขายังไม่ได้เปิดเลยอ่ะ เขายังไม่ได้เปิดเหรอคุณลม เขายังไม่ได้เปิดขายเลยอ่ะคุณ แสดงว่าเขาต้องเปิด ดูแผนที่ตรงนี้ก่อน ว่าเราจะไปอ่ะ แล้วเราจะซื้อ เขายังไม่ได้เปิดเลยเหรอคุณลม
อืม
อ๋อตาย จะรู้ไหมอ่ะ ว่าเขาเปิดเวลาเท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวต้องซื้อตั๋วเอง
ซื้อที่ไหนอ่ะ
นี่ไง
ไม่แล้วเรามีเงินซื้อเขาเหรอ Ticket ออส22เนี่ย เราก็ยังอ่านภาษาเขาไม่รู้เรื่องเลย ก็ต้องตีความเองไงคุณ นี่ โมงกว่าเขายังไม่เปิดกัน นี่ต้อง เนี่ย ต้องซื้อตั๋วเอง ศึกษาเอง แล้วถ้าผิดพลาดอ่ะ มันจะกินเงินเราฟรีๆเปล่าอ่ะ เราก็กลัวไง แต่ตรงนี้ก็มีนะ คุณลมข้างนอกนี่มีนะ คุณลม เนี่ยที่ขายตั๋วอยู่ตรงนี้คุณ เราก็ยังอ่านไม่ออกเลยอ่ะ เดี๋ยวเราเดินไปทางนี้ก่อน ตรงนี้มีห้องน้ำนะ แต่เป็นห้องน้ำเอกชน เสียเงินคุณ <laughs> วันนั้นเสียเงินไป1 ยูโรกับ50อะไรอ่ะ เราก็ไม่รู้ครึ่งหนึ่งของยูโรอ่ะ อ๋อ เขาซื้อผ่านตู้กัน แต่เราซื้อไม่เป็นอ่ะ เราคงต้อง อุ้ยนี่ไงคุณลม รถไฟมาแล้ว รถไฟมา ทีเนี้ยเราก็ต้องศึกษากับคนอื่นว่าเขาจะช่วยซื้อแบบนี้ให้เราได้ไหมอ่ะ
นี่ซื้อนี่ มีซื้อด้วยการ์ดมีลูกไม่ต้องห่วงแล้วไม่ต้องถามแล้ว
อ้าว จริงอ่ะ
นี่มันสุดตรงนี้เนี่ยรถไฟมันสุดนี่มันไปไม่ได้หรอกสุดที่นี่หมด
อ๋อ เพราะฉะนั้นพอถึงเวลาเราก็ตีกลับไปทางนู้น
ต้องนั่งกลับอย่างเดียวว่าไปไหน
ทีนี้เราบอกเราจะไปมิวนิกอ่ะ เราก็ให้คนนั้นเขาตีให้เราก็ได้อ่ะ
นี่ยังมีอยู่ มีนี่อยู่นี่
เดี๋ยวถ้าเกิดมันผิดพลาดอะมันอมเงินเราเราจะทำไงอ่ะ เราโดนอมบ่อยมากนะคุณ เมื่อวานนี้เรา จองตั๋วมาแล้วเสร็จแล้ว เอ้ย จองโรงเขาเรียกโรงแรมเนาะ เสร็จแล้วมันไปลำบากมากอ่ะ เราก็เลย cancel แต่เงินนะเขาอิบไปแล้วแหละ เพราะว่า เขาเก็บเงินล่วงหน้าไง คุณจะยกเลิกคุณจะอะไรเขา don't care ไง เขาก็ อิบเงินเราแล้ว 5,200 แล้วเราก็มาเจอ คุณตูมตามเนาะ เจ้าของร้านไทยเมื่อกี้เนี่ยแหละ ที่เราถ่ายอ่ะ เขาก็ให้เราไปนอนบ้านเขาซึ่งเป็นบ้านของ ลูกอ่ะ แต่ว่าวันนี้ลูกไม่อยู่ก็ให้เราไปนอน แล้ววันนี้เราออกแต่เช้าเพื่อจะดูว่าจะเดินทางไปมิวนิก แล้วก็จะดูว่าสถานที่ที่ใกล้กับตรงไหนที่เราจะ ไป สามารถ เข้าออกสะดวกอ่ะ ไม่เหมือนกับที่นู่นอ่ะ ที่ ซูริกอ่ะ มันเดินทางสะดวกมาก แล้วเราก็เดินไปเดินมาเหมือนอยู่แคนาดาเลยอ่ะ แคนาดาก็เหมือนกันอ่ะ เดินทางโดยรถบัสอะไรเงี้ยง่ายสะดวก โอเค คนนี้เขากำลังศึกษาอยู่ว่าจะทำยังไง ว่าจะซื้อรถแล้วซื้อ ตั๋วแล้วก็ไป มิวนิกกัน โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ